ประธานรัฐสภายืนยันเองการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญอาจจะเกิดขึ้นถ้ารัฐบาลไม่ยุบสภาจนกว่าประธานรัฐสภาจะบรรจุวาระและกำหนดเงื่อนไขสองประการ ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวันมูหะมัดนอร์มะทา ประธานรัฐสภาได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยการกล่าวว่าการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญมีเงื่อนไขสองประการคือรัฐบาลต้องประสานงานกับรัฐสภาและร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญ กมธ.แต่เขากล่าวว่าเกรงว่ากมธ.อาจไม่สามารถเสร็จสิ้นการพิจารณาได้ในกลางเดือนนี้แต่คาดว่าจะเสร็จในช่วงปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนธันวาคมนอยังกล่าวว่าหากเปิดประชุมในช่วงนี้อาจเกิดปัญหาเรื่ององค์ประชุมเนื่องจากบางสมาชิกสภาสมัยวิสามัญ สส กำลังอยู่ในการเดินทางไปราชการต่างประเทศและหลังจากการพิจารณาวาระที่สองเสร็จสิ้นจะต้องรออีกสิบห้าวันเพื่อลงมติวาระที่สามแต่เขาคาดว่าวาระที่สองควรจะเสร็จสิ้นก่อนสิ้นเดือนนี้และเมื่อมีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญก็จะสามารถลงมติในวาระที่สามได้ในเวลาที่เหมาะสม นายมทาคาดว่ากระบวนการทั้งหมดน่าจะเสร็จสิ้นก่อนปีใหม่ ผมหวังว่าสภาชุดนี้จะสามารถพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในวาระที่สามและจากนั้นไปยังการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างไรก็ตามประเด็นสำคัญที่สุดคือการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในสภา ซึ่งคณะกรรมาธิการจะต้องมีการประชุมและการพูดคุยทั้งในรอบและนอกรอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นายมทากล่าว เกี่ยวกับกรณีที่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าหากมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงนี้อาจจะตัดสินใจยุบสภาประธานรัฐสภากล่าวว่าอำนาจในการยุบสภาเป็นของนายกรัฐมนตรีและสามารถใช้อำนาจนี้ได้ตลอดเวลายกเว้นกรณีที่มีการบรรจุญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเข้าสู่วาระการประชุมแล้ว แต่นายมทากล่าวว่ากระบวนการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจไม่สมบูรณ์เช่นมีสมาชิกสภาลงชื่อไม่ครบตามที่กฎหมายกำหนดดังนั้นถ้าฝ่ายค้านจะยื่นญัตติต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรนายกรัฐมนตรีก็ยังสามารถยุบสภาได้จนกว่าจะมีการบรรจุญัตติในวาระการประชุมสภาแต่เขากล่าวว่าหากไม่มีปัญหาที่จำเป็นต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจการอภิปรายอาจไม่จำเป็นต้องมีน้ำหนักมากเท่าไหร่ แต่นี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนพลาดไปการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญอาจเป็นเรื่องขัดแย้งหากมีการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเกิดผลกระทบอย่างไรต่อการเปิดประชุมคุณคิดว่าการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญในช่วงนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่และเมื่อไรจึงเป็นเวลาเหมาะสมที่สุดสำหรับการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ